โสนันโตโวนโตเยเทวาสังฆาสมากตารุราเทพันดาเจ้าทั้งหลายภายเบื้องบนมีนดาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาเป็นประธานกัดทั้งโสรสภพตนทะลงวิมานเดชพระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จอดแยงปนหงตรัศมีหงเวหา พระราหูอสุรินดา ตนมืดฟ้ามัวมืดหนาสัวเวหนตนดาลงวิมานปราสาทในอากาศกัดทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ มีพญาตตาลตาพญาเวลุลหาพญาเวลุปกาพญา กุเว ลุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย อันยายังอยู่ผู้ผู้ป่าสัตตาบัวลาพันจึงพร้อมกันมา ถวายบาททางพญานาคราชเพื่อนพังนาทีหลวงพวงภูมิบาลและลิงลำตนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนทะลุงวิมานยังพร้อมกับทางพญายมราชเจ้าหอละดีนางน้อยธรณีนอนแนบนำถูกเทือนธรรมนางน้อยเมียคลา อ่านทักษาในมนุษย์สุดแห่งของเมืองคนในวังวนและยานามทุ่งเดือนทำหินผา ในไฟนายานกวงปวงเขตพื้นปัทภีโบกลณีและยมยา สุดแรงลามหาไมนิโคตโอสีทั้งเจดีย์แก้วกูตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีลานสางหลวงกวงและหลวงฮีไตดีพี เหนือฟ้าใดฟ้าดังกำไฟใสกรุงศรีอยุธยากำไฟฟ้าเด่นแก้วเป็นเขตตนสถิตอยู่ในประเทศของอาณา เทพันดาเจ้าทั้งหลายอันหักษายังพระธาตุพนมบรมมาเจดีย์สีพระธาตุหลวงเป็นเขากับตั้งเทพันดาเจ้า อันหักษายังจตุภูพระธาตุพระบาทผู้นำลอดอาจน้องหานหลวงกัดทั้งปวงเทพพันดาอันหักษายังบวรละพระพุทธศาสนาในขอบเขตคันทัสสีมา ขออัญเชิญเทพพันดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลีลาลงมาผสมสมนมกันนาสถานที่นี้เพื่อมาฟังคำฟุ้งขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ขาเถินสพเพ เทวาสักจังอาราธนังกะโล มา